บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีองค์ประกอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้นะครับ โดยในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และกฎกระทรวงกำหนดจำนวนกรรมการ คุณสมบัติ หลักเกณฑ์และวิธีการสรรหา การเลือกประธานกรรมการและกรรมการ วาระในการดำรงตำแหน่ง และการพ้นจากตำแหน่งของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยได้กล่าวถึงคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ มีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้นะครับ หนึ่งให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับต่ำกว่าปริญญา และสถานศึกษาอาชีวศึกษาของแต่ละสถานศึกษานะครับ สอง ให้คณะกรรมการสถานศึกษามีหน้าที่กำกับและส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสถานศึกษา และ สาม สถานศึกษาที่มีนักเรียนไม่เกิน สามร้อย คนนะครับ ให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน เก้า คน และสถานศึกษาที่มีนักเรียนเกินกว่า สามร้อย คน ให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับจำนวน สิบห้า คนนะฮะ ซึ่งในคณะกรรมการนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ประธานกรรมการจะมาจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ สอง กรรมการที่เป็นผู้แทนผู้ปกครองจำนวน หนึ่ง คน สาม กรรมการที่เป็นผู้แทนครูจำนวน หนึ่ง คน สี่ กรรมการผู้เป็นผู้แทนองค์กรชุมชนจำนวน หนึ่ง คน ห้า กรรมการที่เป็นผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หนึ่ง คน หก กรรมการที่เป็นผู้แทนศิษย์เก่าจำนวน หนึ่ง คน เจ็ด กรรมการที่เป็นผู้แทนพระภิกษุสงฆ์หรือผู้แทนองค์กรศาสนาในพื้นที่จำนวนหนึ่งรูปหรือหนึ่งคนสำหรับสถานศึกษาขนาดเล็กและจำนวนสองรูปหรือสองคนสำหรับสถานศึกษาขนาดใหญ่นะครับ แปด กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนหนึ่งคนสำหรับสถานศึกษาขนาดเล็กและจำนวนหกคนสำหรับสถานศึกษาขนาดใหญ่นะครับและเก้านะครับมีผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเป็นกรรมการและเลขานุการนะฮะสำหรับคุณสมบัติของคณะกรรมการสถานศึกษาและไม่มีลักษณะต้องห้ามมีดังนี้นะครับ หนึ่ง จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย สาม ไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ สี่ ไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่โทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษนะครับ และ ห้า ไม่เป็นคู่สัญญากับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษานั้น ประธานกรรมการและกรรมการมีวาระในการดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละสี่ปีนะครับและอาจได้รับการแต่งตั้งใหม่อีกได้แต่จะดำรงตำแหน่งเนี่ยเกินสองวาระติดต่อกันไม่ได้นะครับนอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระแล้วนะครับประธานกรรมการและกรรมการจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาให้ออกเพราะว่าบกพร่องต่อหน้าที่ทำให้เสื่อมเสียต่อสถานศึกษา หรือหย่อนความสามารถนะฮะและก็สี่ขาดคุณสมบัติตามข้อสามหรือข้อสี่พ้นจากการเป็นภิกษุเฉพาะกรรมการซึ่งเป็นผู้แทนจากพระภิกษุสงฆ์นะครับในกรณีที่ประธานกรรมการหรือกรรมการพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระให้ดำเนินการสรรหาเลือกและแต่งตั้งประธานกรรมการหรือกรรมการแทนภายในเก้าสิบวันนะฮะเว้นแต่วาระของกรรมการเหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะไม่ดำเนินการก็ได้นะครับโดยให้ผู้ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งแทนอยู่ในตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทนนะครับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตามมาตราสามสิบแปดแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกรวมทั้งอำนาจหน้าที่ของการบริหารงานบุคคลที่เกิดตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะฮะอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง กำกับการดำเนินการของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับกฎหมายกฎระเบียบประกาศคำสั่งและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและความต้องการของชุมชนและท้องถิ่นนะครับ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการกิจการด้านต่างๆของสถานศึกษา สาม มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษานะฮะตามที่กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษากำหนดนะครับและ สี่ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายระเบียบประกาศกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับบทบาทของกรรมการสถานศึกษานะครับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นรูปแบบของการบริหารจัดการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้กำหนดให้มีทุกโรงเรียนนะครับโดยให้มีจำนวนแตกต่างกันไปตามขนาดที่นับจากจำนวนเด็กในโรงเรียนนั้นนะครับและกำหนดให้มีการประชุมอย่างน้อยเนี่ยภาคเรียนละสองครั้งเพื่อกำกับและส่งเสริมกิจกรรมของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพโดยคณะกรรมการสถานศึกษาจะมีบทบาทหน้าที่ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามดังนี้นะครับหน้าที่ที่หนึ่งนะครับกำหนดนโยบายและแผนพัฒนาของสถานศึกษาโดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ศึกษาและทำความเข้าใจในความมุ่งหมายหลักการของการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สอง ศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลเกี่ยวกับสภาพปัจจุบันของชุมชนหรือท้องถิ่นที่ตั้งของสถานศึกษา สาม กำหนดนโยบายเป้าหมายและทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะฮะ สี่ กำหนดแผนพัฒนาสถานศึกษาด้านวิชาการบุคลากรงบประมาณและอาคารสถานที่และห้า กำหนดให้สถานศึกษาจัดทำธรรมนูญโรงเรียนนะครับหน้าที่ที่สองให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาโดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา สอง พิจารณาความสอดคล้องของแผนปฏิบัติการประจำปีกับแผนพัฒนาของสถานศึกษา สาม พิจารณาถึงความเป็นไปได้และความเหมาะสมเกี่ยวกับวิธีการ หรือยุทธศาสตร์การดำเนินงานของกิจกรรม งาน หรือโครงงานที่ระบุไว้ในแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา และ สี่ ให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติการของสถานศึกษานะครับ หน้าที่ที่สามนะครับให้ความเห็นชอบการจัดทำสาระหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น โดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ศึกษาหลักการจุดหมาย โครงสร้างของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง พิจารณาความสอดคล้องของสาระการเรียนรู้กับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม พิจารณาความถูกต้องความสมบูรณ์ของสาระการเรียนรู้และความสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และ สี่ ให้ความเห็นชอบในการจัดทำสาระการเรียนรู้ของสถานศึกษานะครับ หน้าที่ที่สี่นะครับกำกับและติดตามการดำเนินงานตามแผนของสถานศึกษา มีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กำหนดแผนการกำกับและติดตามร่วมกับสถานศึกษา ได้แก่วิธีการระยะเวลา สอง ดำเนินการกำกับติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษาตามแผนที่กำหนดไว้ โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลายนะฮะ และ สาม ให้ข้อมูลป้อนกลับแก่สถานศึกษา และให้ความช่วยเหลือสนับสนุนและขวัญกำลังใจในการดำเนินงานของสถานศึกษาให้เป็นไปตามแผนและวิธีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ หน้าที่ข้อห้านะครับ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กทุกคนในเขตบริการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและได้มาตรฐาน มีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือสถานศึกษาต้องจัดทำข้อมูล สารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับจำนวนผู้เรียน การคมนาคม สภาพทางเศรษฐกิจ สอง สนับสนุนและจัดหาที่เรียนให้แก่เด็กในพื้นที่บริการ ได้เข้าเรียนในสถานศึกษาให้มากที่สุด และสามนะครับ จัดหาทุนการศึกษา อุปกรณ์การศึกษา และสิ่งจำเป็นอื่นๆ แก่ผู้เรียนที่ขาดแคลนนะครับ หน้าที่ข้อหก พิทักษ์สิทธิเด็ก ดูแลเด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ให้ได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ มีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สนับสนุนให้เด็กพิการได้มีการเรียนร่วมกับเด็กปกติ สอง สอดส่องดูแลเด็กที่ได้รับการทารุณ กดขี่ข่มเหง ล่วงละเมิดทางเพศ ใช้แรงงานเด็กกักขัง ให้ได้รับความช่วยเหลือและส่งไปขอรับบริการที่เหมาะสมนะครับ สาม สอดส่องดูแลเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคม การสื่อสารและการเรียนรู้ หรือมีร่างกายที่พิการ หรือทุพพลภาพ หรือไม่มีผู้ดูแล หรือด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงนะฮะ สี่ คือส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา ให้แก่เด็กที่มีความสามารถพิเศษ ให้ได้รับการพัฒนาเป็นรายบุคคล ให้มากที่สุด และห้านะครับ สนับสนุนส่งเสริมการทำงานร่วมกับองค์กรการพิทักษ์สิทธิเด็กนะครับ หน้าที่ข้อเจ็ด เสนอแนะและมีส่วนร่วมในการบริหารด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา โดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ การบริหารจัดการด้านวิชาการ หนึ่ง มีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานวิชาการของสถานศึกษา สอง มีส่วนร่วมในการจัดหาผลิตสื่อเพื่อพัฒนาการเรียน การบริหารจัดการด้านงบประมาณนะครับ หนึ่ง มีส่วนร่วมในการกำหนดวิธีการบริหารใช้งบประมาณของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพ สอง มีส่วนร่วมในการกำหนดวิธีการตรวจสอบติดตามและประเมินผลนะครับ การบริหารจัดการด้านการบริหารงานบุคคลนะครับ หนึ่ง มีส่วนร่วมในการกำหนดแผนพัฒนาครูและบุคลากรอื่นในสถานศึกษา และส่งเสริมให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และ สอง ให้ขวัญกำลังใจและยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครูและบุคลากรอื่นในสถานศึกษานะครับ หน้าที่ข้อ แปด ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ตลอดจนวิชา วิทยากร ภายนอก และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนทุกด้าน รวมทั้งสื่อสาร จารีตประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น และของชาติ โดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง หารายได้ทรัพย์สินและทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน สอง ส่งเสริมและกำกับติดตามการใช้วิทยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม ส่งเสริมและกำกับติดตามเพื่อให้สถานศึกษา กิจกรรมที่ศึกษา จารีตประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติ พร้อมทั้งการยกย่องเชิดชูเกียรติภูมิปัญญาท้องถิ่นตามความเหมาะสมและโอกาสอันสมควรนะครับ หน้าที่ข้อที่ เก้า เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ตลอดจนประสานงานกับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้สถานศึกษาเป็นแหล่งวิทยากรของชุมชน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น โดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาร่วมกับชุมชน องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาท้องถิ่น และ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นแหล่งวิทยาการ และให้บริการด้านต่างๆแก่ชุมชนนะครับ หน้าที่ข้อ สิบ ให้ความเห็นชอบรายงานผลการดำเนินงานประจำปีของสถานศึกษาก่อนเสนอต่อสาธารณชน โดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ให้สถานศึกษาจัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปี สอง เสนอแนะในการปรับปรุงรายงานผลการดำเนินงานประจำปี และ สาม ให้ความเห็นชอบรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษาก่อนเผยแพร่ของสาธารณชนนะครับ หน้าที่ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ แต่งตั้งที่ปรึกษาและหรือคณะอนุกรรมการเพื่อการดำเนินงานตามระเบียบนี้ตามที่เห็นสมควร โดยมีแนวปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ ประธานกรรมการสถานศึกษาแต่งตั้งที่ปรึกษาและหรือคณะอนุกรรมการตามความเหมาะสมและความจำเป็นในแต่ละกรณีนะครับ